เป็นภาพนิ่งนะ
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการโดยรวมของวันนี้เนาะทริปหนึ่งวันไปเช้ากลับเย็น ก็ ถามว่าผลงานก็คงไม่เท่าไหร่หรอก เพราะก็รู้อยู่ว่าช่วงนี้ปลามันไม่เข้าเนาะ แต่ก็พอมีตัวแต่ช่วงเช้าเนี่ยคือจะมีไซไซอยู่ แต่ผมไม่ได้ ไม่ไม่ได้เปิดเปิดกล้อง พอมาทำคลิปตอนบ่ายๆปุ๊บปลาไม่เข้า ถึงเข้าก็ไซเล็กๆเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการโดยรวมกันกันแล้วกัน โอเคครับ